ยูทูบเบอร์ท่านไหนที่ได้รับอีเมลจาก YouTube เป็นภาษาอังกฤษอ่านแล้วงงไม่เข้าใจ โอ้ อยากได้อีเมลที่เป็นภาษาไทยเหมือนช่องอื่นเขาทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือสำหรับชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับพี่น้องท่านไหนนะครับที่ทำยูทูบเบอร์แล้วได้รับอีเมลจาก YouTube Creator นะครับเป็นภาษาอังกฤษ บางทีก็อ่านแล้วงงอ่านไม่เข้าใจนะครับบางทีก็ต้องเอาไปแปลใน Google อะไรต่างๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าช่อง YouTube ของเรานะฮะให้ YouTube Creator เนี่ยนะส่งอีเมลเป็นแบบภาษาไทยมาให้เราเลยนะครับแปลมาเรียบร้อยนะครับอ่านแล้วทำความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เราเปิดแอป YouTube ในแอป Google Chrome ในโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดแอป YouTube โดยตรงเนี่ยจะไม่มีเมนูการตั้งค่าให้เรานะครับเราก็เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็เปิด YouTube นะครับถ้าไม่มีเราก็สามารถพิมพ์คำว่า youtube dot com ได้เลยนะครับพอพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับเราจะเข้าไปเลือกจุดสามจุดด้านบนนะครับแล้วก็เลือกเมนูเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้เลือกไปที่ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับเป็นการตั้งค่าว่าเราจะใช้งานในโหมดของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับหลังจากเลือกแล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ด้านบนนะครับด้านซ้ายมือจะมีเมนูบาร์สามขีดนะครับ ให้เราเลือกนะครับเลือกเข้าไปมันจะมีแถบเมนูขึ้นมาให้เรานะครับเราก็เลือกไปที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับมันก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของ YouTube ช่องเรานะครับเราก็เลือกเข้าไปนะครับพอเราเลือกเข้าไปแล้วมันก็จะมี การตั้งค่าต่างๆให้เราเลือกไปที่การแจ้งเตือนนะครับ หนึ่งที่นะครับแล้วก็ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการตั้งค่าในส่วนของภาษาอีเมลนะครับให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับเลื่อนไปเจอภาษาไทยแล้วก็กดติ๊กถูกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นมันจะบันทึกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็จะใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยนะครับสำหรับอีเมลต่อไปที่มานะฮะ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างช่องผมเนี่ยนะผมก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว สำหรับยูทูบเบอร์ท่านไหนนะครับที่ลองทำแล้วนะครับเปลี่ยนไม่ได้หรือว่าติดปัญหายังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง TWD creater ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะสวัสดีครับ